ต้มไก่ ลาบไก่ กินผู้เดียวแซ่บ
<coughs> เจ้ากินข้าวบ่
ๆบ่กูเตรียมไว้ซื่อๆ
โอ้ข่อยนึกว่าเจ้าสิกินแล้วซั่นว่า
กูเตรียมไว้ก็ยังวะ มึงมาหยัง
ข่อยมันเล่นน้ำซื่อๆดอก <laughs> ก็ยังว่ามันเล่นน้ำซื่อ บ่คันกินง่ายวะเขา
บ่กูเตรียมไว้ซื่อ
เตรียมไว้ซื่อเนาะ
เออ
ฮ้อนๆอยู่เด้เนาะ
ฮ้อนนะเนาะ หุย
ใหม่ๆเล่นบ่
หุยหุยเลยนะ
อ๋อแต่ข่อยนอนเล่นนะเด้อ
เอารถตามสบายรถ
เออ
ตามสบาย
อืม เจ้ากินข้าวเช้าแล้วบ่
บ่แล้วกูกับพ่ท่านกินนี่แหละ
ข่อยกับท่านกินคือกันเด้
เออกูกับพ่ท่านกินคือกัน
เราเจ้าบ่ทันอยากง่ายบ่เขา
โอ้ย ว่าแต่เจ็ดโมงเช้านึงกูกับพ่ท่านอยากแล้วกูอยากใกล้ๆเที่ยงพุ่น
ข่อยกับท่านอยากคือกันดอกข่อยก็อยากใกล้ๆเที่ยงคือเจ้านั่นแหละ
โอ้ยบักคานี่ไหม กูพากินแรงซะบ่
เออว่าแต่เจ้าเฮ็ดหยังกินเนี่ย
ลาบไก่
ลาบไก่วะ
ลาบไก่
โอ้อันนั้นก็
ต้มไก่
ต้มไก่วะ
อืม
บ่คันอยากง่ายเด้เนาะ
บ่มันสิสามสี่โมงแรงพุ่นละ
ฮะ
สามสี่โมงแรง
ฮอดแลงเลยบ่บัด
เออฮอดแรงพุ่นแล้ว
เอาบ่แม่นเที่ยงคือว่าหั่นบ่
บ่
โอ้เจ้าเจ้าเปลี่ยนแต่เจ้าคือสิกินเช้าตอนแลงทีเดียว
กูเปลี่ยนตัว เออ เที่ยเดียวเลย
ประมาณนั้นแม่นบ่
อืม
เอาซั่นข่อยขอนอนเล่นจะข้าวเด้อบ้านเจ้าลมมันเย็นตัว
บ่
อืม ลมมันเย็นดีบ่คันหิวเนาะ
บ่บ่บ่กูเออบ่ทันอยาก
สามสี่โมงแลงค่อยกินเนาะ เนาะ
เออสามสี่โมงเนี่ย
เนาะเอออ่ะ
เออ ตอนแรงๆพุ่นละจังหน่อยเออเออแรงๆเนี่ย
แรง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 เออเออ
เอาติมึงกับกูผู้ใด ที่หิวก่อนกัน
เอาแม่คันมึงอดได้ฮอดแลงเอาแม่ เอาแล้วบ่สิกินแล้วบ่
บ่ได้ล่ะกูตูดมันเข้าที่ซื้อ
โอ้จัดระเบียบถ้วยจานนี่ยังสิบ่
อืมจัดจังซั่นละ
เอา โอ้แบบ
เออเออไว้
อ๋อมันบ่เข้าที่จัดอิหยังประมาณนี้
เออเออ เออเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
แต่บ่คันตักกินบ่คันหยัง
บ่บ่บ่
บ่คันอิหยังเนาะ
กูท่านอยาก
คันอยากเนาะ
เออกูบ่ท่านอยาก
สามสี่โมงแลงค่อยกิน
พุ่นละสี่สามสี่โมงแลง
ก็จะจัดระเบียบดูหลายเด้อ
อืมอืม
อืม นะ
กูก็หิวแท้เนาะบาดที่นี่เนาะกูซิมเบิ่งก่อนนะ
ว้าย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 สดแล้วบ่
เอากูซิม
ฮะ
กูซิมเบิ่ง
อ๋อซิมซื้อบ่
เออซิมเบิ่ง
บ่บ่คันกินบ่
บ่บ่ท่านกินดอกกูซิมเบิ่ง
แต่ อ๋อนี่เจ้าซิมมันบ่
เออซิมเบิ่งว่ามันนัวบ่
อืม ซิมน้ำได้บ่
เอาเอาเอาแม่ล่ะ
ซิมซื่อๆเด้
ซิมเด้
แต่บ่คันกินบ่บ่ข่อยก็บ่คันหิว
บ่ทันได้กิน บ่เออ
เจ้าก็บ่คันหิว
เออ
ข่อยก็บ่คันหิว
เอาไปซิมได้
อ่าซิมซื่อๆนะ
ซิมซิม
อืมซิมนะ
อืม
โอ้ลงโต
ลงตัวเลย
ลงโต
เออนี่ละ
บ่บ่คันหิวนะ
บ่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 
บ่คันหิว
บ่
โอเคซิมซื่อๆนะ
อืม
อืม
ลาบไก่น้ำบ่
ลาบไก่น้ำ
อืม
ซิม
ซิม
อืม อือหือ เนาะ
แซ่บบ่
แซ่บอยู่ <coughs> ซิมเลยเด้อ
หึ
ซิมเนี่ย
มึงซิมฮอดเข่าได้เหรอ
ซิมเข่า
เข่ากะซิมโอ้ย
เออ ซิมเข่าเนาะ อืม
กระสันมึงเอาจังซี่ไป
เอาตรงไหน
มึงมานั่งกินน้ำกูนี่รวด
แค่นั้นแหละโอ้ยจะอะไรนักหนาก็อยู่ไหน
โอ้ ย ปุ่นเดี๋ยวปุ่นไปเอามาเลย
อ๋อ ก็แค่นั้นแหละโอ้โห
เอากินรวดบัตรที่นี่
กินเนาะมาเนี่ย
เออกินรวด
โอ้เข่าก็ไรอู้เข่าห่อนๆเลยตัวเนี่ย
เขาก็เต็มหม้อพอละ ฮ้อนแล้วเนาะ
อืม เกรงใจนะ
กูก็บ่ไหวคือกันนั่นแหละ
แม่นบ่
เออ
อืม
กูก็หิว <laughs> เอาเอาเดี๋ยวตักให้เอา
เอามา
อืมเอา
อืมลาบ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 
เอาลาบ
ลาบลาบ
ลาบที่อ่ะ
โอ้คนบ่ขี้ทีไป
เอาเอาเอา
โอ้ยมีไอฮักไอแพงเป็นจังซี่เนาะ
เอาเอา
คนเฮาโอ
เอาอืม้
ย
อืมเนาะ เอามาที่นี่สแต็กซะ
<laughs> กินน้ำกันกินน้ำกัน
เอ้ย เบิดปีกู
อืม